เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
บทที่สองนะคะ บทที่สองเราก็จะมา เรียนเรื่องระบบจำนวนจริงกัน ซึ่งในบทแรกเราก็มีแบบคร่าวๆแล้วใช่ปะใน ส่วน เนื้อหาส่วนสุดท้ายอะตรงเนี้ย ที่แบบเราทำกันแล้วมันก็จะมีแบบเซตของจำนวนจริง แล้วที่พี่เกริ่นๆไว้ก็คือจำนวนจริงใช่ไหมมันก็อาจจะมีจำนวนตรรกยะอตรรกยะ คราวนี้เราในบทนี้บทที่สองเราก็จะมาเรียนกันลึกขึ้นเนาะ บทที่สองมีเรื่องอะไรบ้างก็มีจำนวนจริง สมบัติของระบบจำนวนจริง การแก้สมการพหุนามตัวแปรเดียว สมบัติของการไม่เท่ากัน ช่วงและการแก้ อสมการค่าสมบูรณ์ แล้วก็การแก้ การแก้สมการและ อสมการในรูปค่าสมบูรณ์เนาะ ก็จะมีเจ็ดเรื่องด้วยกัน คราวนี้ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่อง จำนวนจริงเนาะ เราจะมารู้จักกันว่าจำนวนจริงเนี่ยนะมันคืออะไร อ่า แล้วมันคืออะไรกัน คราวนี้ เราจะมารู้จักจำนวนจริงได้เราก็ต้องรู้จักจำนวนชนิดต่างๆกันก่อน ซึ่งพี่จะให้เขียนแผนภาพเนาะ แต่ว่ากระดาษตรงนี้มันน่าจะเขียนไม่พอ พี่ก็ พี่ให้น้องเขียนในตารางเนาะ ส่วนเดี๋ยวพี่จะเขียนในกระดาษ ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่พอ มัน มันเยอะอะ อ่ะ แผนผังแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนชนิดต่างๆเนาะ สิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือจำนวนเชิงซ้อน เพราะจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยนะ มันจะต้องเป็น มันจะต้องประกอบด้วยทั้งจำนวนจริงแล้วก็จำนวนจินตภาพ แต่ว่าถ้าในหนังสือเนี่ยนะ เขาก็จะใช้ว่าจำนวนจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง มันคือจำนวนจินตภาพเนี่ยแหละที่พี่เรียก อ่ะ มันประกอบด้วยจำนวนจริง กับจำนวน ที่ จำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง ปกติถ้าน้องเรียนเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยนะจำนวนเชิงซ้อนเขาจะเขียนเป็น a บวก bi โดยทั่วไป ก็คือมีทั้งส่วนที่เป็นจำนวนจริงแล้วก็ส่วนที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนเนาะ a คือจำนวนจริง bi คือจำนวนเชิงซ้อน b ในที่นี้ก็เป็นจำนวนจริงเนาะแต่ i เนี่ยมันเป็นจำนวนเชิงซ้อน b คูณ i ก็เลยเป็น จำนวนเชิงซ้อน อืม ซึ่ง i ในที่เนี้ยมันคือ root ของลบหนึ่ง ปกติถ้าเราหา หา square root ใช่ปะเราจะบอกว่าข้างใน square root เนี่ยนะ มันจะต้องไม่ติดลบถูกปะถ้าติดลบเราจะไม่หา อืมเพราะมันไม่ได้อยู่ในระบบจำนวนจริง ซึ่งในที่นี้ก็คืออยู่ในระบบของจำนวนเชิงซ้อนนั่นเอง แต่อันนี้เราจะเก็บไว้ เรียนในบทของจำนวนเชิงซ้อน สิ่งที่เราจะเรียนในตรงนี้ก็คือจำนวนจริงนั่นเอง เราจะมาโฟกัสในส่วนตรงนี้เนาะก็คือจำนวนจริงจำนวนจริงแบ่งเป็นอะไรได้บ้าง อย่างที่พี่เกริ่นไตเติ้ลไปแล้วก็คือมันมีทั้งจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะนั่นเอง กับจำนวนตรรกยะ จำนวนอตรรกยะก็คือเป็นจำนวนที่เรา ไม่สามารถ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ แต่จำนวนตรรกยะคืออะไรก็คือเป็นจำนวนที่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ คราวนี้ ถ้าเขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้อะ ก็คืออาจจะเป็นพวกรูทสองใช่ปะ เช่น รูทสอง อะไรประมาณนี้รูทสอง รูทสาม อ่า อาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วน เดี๋ยวนะ หนึ่งส่วนรูทสองอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเราไม่สามารถเขียนเป็น เศษส่วนได้ อืม แล้วก็ค่าพาย น้องอย่าเถียงพี่นะว่าค่าพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด คือค่าพายเนี่ยนะมันเป็นค่าค่าหนึ่งเลยของมันก็คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า เก้าสองห้า เก้าสองหกห้าจุดจุดจุด ซึ่งทำไม เขาก็เลยประมาณว่ามันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อืมยี่สิบสองส่วนเจ็ดคือค่าประมาณของค่าพายเนาะแต่ค่าพายไม่ได้เท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ด อ่าส่วน จำนวนตรรกยะก็คือจำนวนทุกจำนวนที่เราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนได้ อย่างยี่สิบสองส่วนเจ็ดอย่างเนี้ยก็คือเป็นจำนวนตรรกยะ จำนวนเต็มเป็นจำนวนตรรกยะปะ เป็นเนาะเพราะจำนวนเต็มใช่ไหมมันก็เหมือนส่วนด้วยหนึ่งมันก็เลยเป็นจำนวนตรรกยะนั่นเอง คราวนี้จำนวนตรรกยะแบ่งอะไรได้บ้าง แบ่งเป็น สองอย่างหลักๆด้วยกันก็คืออันที่เป็นจำนวนเต็มกับจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม อืมแล้วก็อันที่เป็นจำนวนเต็มเนาะ จำนวนเต็มก็จะแบ่งอีกสามอย่างหลักๆที่เราผ่านกันมาก็คือเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นั่นเอง ได้ตามนี้นะคะ อืม ก็ จำนวนเชิงซ้อนแบ่งเป็นส่วนที่เป็นจำนวนจริงกับส่วนที่เป็นเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง แล้วจำนวนจริงก็แบ่งได้เป็นสองส่วนก็คือจำนวนอตรรกยะกับจำนวนตรรกยะ ส่วนจำนวนตรรกยะก็แบ่งได้อีกสองส่วนก็คืออันที่เป็นจำนวนเต็มกับไม่เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มก็แบ่งได้เป็นสามกรณีด้วยกันก็คือเต็มลบเต็มศูนย์แล้วก็เต็มบวกนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือน
นี่
ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ